เกือบเสร็จแล้วมั้งเนี่ย
จวนแล้ว เหลืออีกข้างหลังนู้น กินสปอนเซอร์
สปอนเซอร์
ลบแรง มีแรงหน่อย
<laughs> เปียกทั้งตัว เหงื่อ เปียกโชกทั้งตัว มาแอบดูคนงานตัดหญ้า บอกให้จ้างเขา มะปรางงามๆต้นใหญ่ๆ เริ่มงามแล้วค่ะ เพราะว่าฝนลงหลังลูกออกแล้วก็ต้องบำรุงกันแล้วค่ะ หลังมันหมดลูกอะ ต้องบำรุงให้เขียวแล้วมันก็ได้ฝนด้วย ฝนลงช่วงนี้ ก็ได้น้ำได้ความสดชื่นขึ้นมา พ่อตัดเตียนมาเลย ตามมาดู คนงานสวนมะปราง ตัดหญ้าในสวน เสื้อส้มๆเนี่ย โอ้แดดก็ร้อน ตัดอย่างเมามันเลย รู้สึกว่าหญ้าจะรกเยอะเลยนะคะ ฝนมันลงมันก็เลยรก หญ้าจะขึ้นงามหน่อย นี่พ่อกินข้าวยัง
ฮะ
กินข้าวยัง
ยัง
โอ้โห ไปกินข้าวก่อน ไปกินข้าวก่อน ตัดอีกหน่อยเดียวนะ
เออ
เอาเต็บเยอะๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวหมดแรง มะปรางก็งามขึ้นเหมือนกันนะคะ หลังจากที่ฝนลง ฝนลงเยอะมาก หญ้าก็งาม มะปรางก็งามจะแข่งกันเลยจ้า ถ้าไม่มีคนเสื้อส้มคนนี้คงจะรกไปอีกนาน <laughs> บอกให้จ้างเขาก็ไม่เอา บอกยังมีแรงทำอยู่ ทำมันไปก่อน หมดแรงเมื่อไหร่ค่อยจ้างเขา โอ้โห ขยันจริงๆ เดี๋ยวเสร็จเวิร์กนี้ไปหาข้าวกินก่อนนะพ่อ อ๋อ กลิ่นน้ำมันมันออกพ่อมันรั่วป่ะ
มันรั่วแต่ตาพ่อไม่เห็นมันรั่วตรงไหน
เดี๋ยวต้องคอยดูเหมือนกลิ่นน้ำมันมันฟุ้งขึ้นมา
ตัวใครตัวมันเด้อ
โอ้รุ่นนี้ยังใช้ดีอยู่นะเนี่ย อ้าว เครื่องตัดหญ้ารุ่นประยุกต์